หลอดไฟมันเป็นสีส้มมันน่ะ มันก็เลยแหล่เขา
เสือ
อาร์ตฮอดมื้อไหน
เรา
ไปแล้วไปแล้วไปทำงานก่อน
เสียคิดดู
มาเบิดอะไร
โอ้ยบินวันที่สี่ว่า วันที่สี่เดือนหน้านี่แหละ
เออใช้กล้องออกได้ไหมว่าเห็นหุง
มามารอบนี้คือว่าสิมาแบบไหนสิมาเป็นภาระคือเก่าบ่หรือแนวใด
เป็นคนดีนะ
บอบอ
แต้มบอกว่าสิให้ไอ้แต้มพาไปถ่ายบัตร
มาอยู่ซื่อๆมาอยู่ซื่อ
ไปเฮ็ดบัตรไปต่อพาสปอร์ตอีกหยังมาแต่ให้แต้มแล้ว
เออมาเป็นคนดีมาไง
อ้าว
พาไป
เป็นคนหน่อยคือเก่าอะไรได้มาเป็นผู้ใหญ่ได้บาด
ๆโอ้ยมากกับเตรียม
เข้าใจบ่ครับเนี่ย
มากกับเตรียมเหล้าไว้โลดป้าเอ้ย
สิส่งไปเรียนกุฏิกับลุงวอพุ่นเด้คันคือเก่าดิ
น่าแน่แน่บ่เดี๋ยวว่าความเป็นบ้าน
เราก็อ่อนอ้อมแบบนี้ละเรา
เว้าซื่อๆดอก
ต้องกินเงินต้องกินเอาไว้ในใจนะกันไอ้ลูกก็กินด้วยกัน เราก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่นั่นเพิ่นบอก
ออก ออกเหล้าแล้วออกเหล้าแล้ว
เออกูอยากทำแซ่บเอง
ตัวอย่าของ
ออกเราแต่เขาเปีย
นั่นก็สำคัญแล้วเรื่องนี้